หลายคนก็ถามถึงนะครับ ส่วนทีมลูกหนังติดล้อของเรานะครับ หลายๆ คนก็สอบถามเหมือนกันนะครับว่ามีกิจกรรมใด ๆ บ้างนะครับในช่วงนี้ช่วงนี้ก็คืองดอยู่นะครับ หลังจากที่โควิด สิบเก้า มารอบใหม่รอบที่สองนะครับทีมงานลูกหนังติดล้อของเราก็วนๆอยู่แถวกรุงเทพมหานครนะครับ ต่างจังหวัดนี้ก็ยังงดอยู่นะครับ ส่วนกิจกรรมการมอบสิ่งของสื่อการเรียนการสอนเนี่ยก็ต้องเว้นช่วงไปก่อนนะครับ จะได้เจอเจอกันก็น่าจะสถานการณ์นะครับเข้าสู่บรรยากาศปกตินะครับ ก็คงจะได้เจอเจอกันนะครับ ส่วนสนามแห่งใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาสู้กับโควิดเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสนาม VRN อารีนา สองพันยี่สิบ วันก่อนเราไปดูนะฮะสนามได้มาตรฐานมากนะครับหญ้านุ่มนะฮะแล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ เราก็สัมภาษณ์ประธานของสนามมานะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้น้องๆเด็กๆ และผู้ปกครองนะครับไปสมัครเรียนนะครับ บอกนิดนึงครับว่าไปสมัครตัวนี้เรียนฟรีก่อนนะครับ คุณผู้ชมอ่ะไปลองฟังผู้จัดการและก็ประธานได้พูดถึงครับ
ครับ VRN Arena นะฮะ ตอนนี้ก็เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ ในส่วนของสนามเนี่ยก็มีให้เช่าเตะฟุตบอล ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะฮะจนถึง ห้าทุ่ม ช่วงเช้าถึง หกโมงเย็นเนี่ยก็ชั่วโมงละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นสนาม เจ็ด คนนะครับ ถ้าเป็นสนาม เก้า คนก็ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อชั่วโมง ทีนี้ถ้าเป็นกลางคืนตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปจนถึง ห้าทุ่มเนี่ย สนาม เจ็ด คนก็ราคาค่าเช่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็น เก้า คนก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงครับ เรามาทดลองดูว่าสนามเรามี มีอย่างที่บอกนะฮะ มี shock pad ซึ่งช่วยคือให้ให้ผู้เล่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเอ่อเล่นกับสนามหญ้าจริงจริงๆนะฮะ ถึงแม้จะเป็นสนามหญ้าเทียมนะความความยืดหยุ่นของมันเนี่ย แล้วก็เอ่อเรื่องการ save ข้อเข่านะฮะ ก็ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่เราเลือกเข้ามาใช้กับสนามแห่งนี้ครับ
ครับแล้วสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับทาง
มี VRN Cafe นะฮะ ซึ่งเป็นกาแฟจำหน่ายกาแฟนะฮะ ก็มีอาหาร มีมี homemade นะฮะ พวกพวกเบเกอรี่ต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ แล้วก็มีช็อป VRN Shop ซึ่งจะมีจำหน่ายพวกอุปกรณ์กีฬานะฮะ เครื่องชุดรองเท้า สตาร์ท แล้วก็ เป็นอันนี้เป็นแบรนด์ที่เราใช้นี่เป็นแบรนด์ของแกสปอตนะครับแกสปอต
แล้วสถานที่ตั้งสนาม VRN อารีน่านี่อยู่ที่ไหนครับ
เก้าสิบเก้าทับห้าสิบห้า ซอยโรงมีนะฮะ ตำบล ถนนบางกรวยไซน้อย นะฮะตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ใกล้ๆนี้ก็จะมีแมคโครบางบัวทองโลตัสบางบัวทองแล้วก็ไทยวัสดุนะไม่ไกลฮะไม่ไกลจากแยกกาญจนาภิเษกเข้ามาประมาณ ไม่ถึงกิโลครับไม่ถึงกิโลมาประสานงานได้ครับแล้วก็หลังจากนี้เราจะมีเรากำลังเอ่อถ้าเกิดสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นนะครับก็มีรายการทัวร์นาเมนต์รายการหนึ่งที่เราจะจัดก็คือรายการฟุตบอลเจ็ดคนซึ่งตั้งแต่อายุสามสิบห้าอัพเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเอ่อมีการรับสมัครกันแล้วครับ ซึ่งซึ่งรายการนี้จะเริ่มเตะหลังจากที่โควิด เอ่อปลดล็อกดาวน์แล้วนะฮะนะฮะครับ หรือจะติดต่อทางโค้ชรุษดีหรือโค้ชราธิก็ได้นะฮะ นะฮะเบอร์โทรของเรานะฮะย้ำอีกทีนะครับศูนย์ หก ห้า แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ดนะครับนอกจากนี้ก็ ในสนามเรานี้ก็ยังมีมีห้องละหมาดนะฮะซึ่งซึ่งเตรียมไว้สำหรับ ผู้ปกครองหรือว่าผู้เล่นที่เป็นมุสลิมนะฮะที่เข้ามาใช้บริการก็สามารถที่จะ เข้ามาละหมาดที่ห้องละหมาดที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้ด้วย ครับแล้วก็ชั้นสองชั้นสามนี่ก็จะมีที่นั่งชมกีฬาซึ่งจริงชั้นสามเนี่ยบรรยากาศสวยมากนะฮะแล้วก็อากาศก็เย็นสบายโปร่งโล่งดีนะฮะสามารถ นั่งรับชมจากข้างบนได้ถ้าเกิดใครที่ชอบมุมสูงนะครับ
สนาม
ครับก็เรียนเชิญนะครับสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบนะฮะการเล่น ฟุตบอลนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กนะฮะไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่นะฮะ ตั้งแต่จริงๆ Academy เปิดสอนตั้งแต่สี่ขวบจนถึงสิบหกปีเนี่ยนะฮะก็ก็มีมาใช้บริการอยู่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เด็กนักเรียนนะฮะตั้งแต่เด็กนักเรียนเนี่ยเราก็มีมีลดครึ่งราคาให้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่มาใช้บริการนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนทางอ้อมนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ สำหรับวัยอาวุโสนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้จะเป็นทีมหรือว่าคือทางสนามเนี่ยมีรายการบุฟเฟ่คำว่าบุฟเฟ่หมายถึงว่าคือหมายถึงไม่มีทีมเป็นของตัวเองนะฮะจะมีแค่คนสองคนสามคนเนี่ยก็สามารถมามาร่วมเตะเป็นลักษณะที่เราเรียกกันว่าบุฟเฟ่ได้คือตอนนี้ที่สนามก็มีวันอังคารนะสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม แล้วก็มีวันศุกร์เวลาเดียวกันนะฮะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเหมือนกันก็เป็นรายการบุฟเฟ่ที่แต่ละคนที่ชื่นชอบทางด้านกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็มาร่วม ร่วมเตะและร่วมสังสรรค์ร่วมสร้างสัมพันธพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศนะครับในการพูดคุยและสัมภาษณ์นะครับเจ้าของสนาม VRN สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งก็ต้องรออีกครั้งนะครับในบรรยากาศสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ตอนนี้เขาเปิดนะครับให้เด็กๆเข้าไปฝึกซ้อมนะครับเลี้ยงส่งมงยิงนะครับมาตรการควบคุมอย่างเข้มข้นของโควิด สิบเก้า นะครับใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันไปนะครับสนาม VRN อารีนา บางบัวทองนะครับวันก่อนทีมงานของเราก็ไปเตะฟุตบอลกันมาแล้วครับสนามดีจริงๆนะครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับก็จะไปต่อสายคุยกับทีมที่อยู่ในบรรยากาศรอบแชมป์ลีกไทยลีกสามนะครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ